แป๊บหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็จะมา คุยเรื่องแนวสอบนะครับ ก็จะเป็นสอบในลักษณะซึ่งประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นลักษณะ choice คุณเคยทำใน Google Form ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บ หน้าจอ ก็ในลักษณะของ Google Form เนี่ย มันจะมี เนื้อหาหรือเป็นช้อยอยู่นะครับ วันนี้แสง หน้าผมมืดไปหน่อยพอดีแสงมาจากด้านหลัง นะครับ ก็ มันอยู่ใน ระบบคลาวด์นะ อย่าง ข้อสอบ ช้อยเนี่ยก็จะคล้ายแบบข้อสอบของกวนะ แต่ผมจะทำให้มันง่ายกว่านะ อาจจะเป็นเรื่อง แตกแรงนะฮะ Free Body Diagram มันทำไมไม่ขยายให้ผม กดผิดกดผิด กดตรงนี้ อย่างอันนี้
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของ การแตกแรงนะครับ เราก็เรียนรู้ว่าแรงแต่ละตัวเนี่ย มีคุณลักษณะยังไงนะครับ ถ้าจำเขาแล้วได้นี่ นะครับ เขียนวันนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดด้วยโปรแกรม เด็กแป๊บหนึ่งให้คนเข้าก่อน ตัวนี้ Google Chrome Google Chrome ทำไมอ๋อมันอยู่ในระบบข่าว อ่ะพอดีผมเขียน ไม่ได้นิดนึงนะฮะ ก็ผมไฮไลท์หรือชี้ตรงจุดให้ดูแล้วกันนะครับตรงเนี้ย ไม่รู้คุณเห็นเมาส์ผมป่ะ นะ ไอ้ตรงเนี้ยก็เป็น T T ก็คือ tensile นะแรงดึงอย่างเดียว แล้ว step ก็ take moment นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการหา free body diagram นะข้อสอบใช้ก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะ แล้วก็จะมีคำตอบข้อหนึ่งถูกนะครับ อ่านี่ก็เป็น free body แต่ผมอาจจะทำให้มันไม่ complex นะอาจจะทำให้มันง่ายหน่อยนะ จะไม่เกินเอ่อสิบข้อนะครับ สิบข้อเดี๋ยวตีสิบห้าข้อแล้วกันไม่เกินนะ ก็เป็นลักษณะของข้อสองนี่ก็คือ หาสิ่งที่เป็น แรง react หรือแรง support นะครับ เราก็ใช้ความรู้ที่เราเรียนมานะ pin แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับ อันนี้รับแรงเด่นอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็น อ่า pin ของ ที่มี แนวแรง x กับแกน y นะฮะ รูปของกลไกก็เป็นคล้ายลักษณะนี้ข้อสอบกวอาจจะมีข้อยากข้อง่ายปนกันนะฮะ Free body diagram แตกแรงง่ายๆนะฮะโมเมนต์นะ จะอยู่ให้ไม่เกินสิบห้าข้อนะครับ อ่ะข้อสอบอัตนัยนะครับ ก็อยู่ในชุดนั้นเหมือนกันนะครับ อยู่ในของกลศาสตร์นะ ก็ ผมก็เคยมี ข้อหนึ่งข้อสองนะครับ โชว์ด้วย PowerPoint ด้วยกัน PowerPoint มันจะเขียนได้ มินิไมซ์นี่หน่อยนะ ก็ อันนี้ก็คือ อ่าให้ คำนวณแรงนะครับที่ออกมานะ อันนี้ก็ รู้สึกผมทำผิดไปหน่อยนะแต่ก็ใกล้เคียง เพราะโจทย์หลักๆเขาจะหา แรงที่เกิดขึ้นนี่มีแรงอะไรบ้างนะครับ ก็ปกตินะครับ PowerPoint ในนี้เขียนสไลด์ได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เอาฟลุปฟลุปฟลุปอ๋อโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เตรียมพร้อมนำเสนอ อ่าขอทีนั้น นำเสนอนำเสนอสายปัจจุบัน ข้อหนึ่งอยู่นี่โอเค นะฮะ อ่ะ ก็เป็นลักษณะของ Free body diagram นะฮะทำความเข้าใจของ Free body นะ ไอตัว B เนี่ย เราก็ มาแทนด้วยรูปภาพของกล่อง สีแดงเนี่ย ส่วนตัว A ก็แทนด้วยกล่องของตัว A นะครับ ทิศทางของแรงที่กระทำนะฮะ ก็มีแรง P ใช่ไหม เวลาเขียน Free body diagram เราก็ศึกษาเฉพาะกลุ่มได้นะฮะกลุ่มของ B พอผิวนี้มีแรงกระทำ P มันก็จะเกิดแรงกดนะครับแรงกดซึ่ง action กับ reaction นะฮะ ไอ้ P เนี่ยที่เกิดจากฝั่งด้านขวามือก็จะเท่ากับซ้ายมือนะ แล้วก็ อันนี้โจทย์บอกว่ามีค่าเสียดทาน ค่าเสียดทานก็คือค่าที่ ค่าตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงตามน้ำหนักนะฮะ ค่า N นะฮะ N ที่แรงกดหมายถึงว่าถ้าคุณกดแรงเยอะนะครับมันก็จะมีค่าคงที่ตัวหนึ่งคูณเข้าไปเป็นแรงเสียดทานนะครับ ก็ผมก็ใช้ตัว F ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแรง T T ก็แรงตึงของเชือกนะฮะมีน้ำหนักนะก็ได้กลุ่มหนึ่งของกลุ่ม B อ่ารอกอันนี้ก็ จะเป็นรอกของ ระบบนะครับมี T B กับ ที เอ นะฮะ ถ้าดึงปุ๊บอันนี้มันก็จะเกิดสมดุลกันแต่ถ้า ช่วงไม่เคลื่อนไหวนะฮะ ที เอ กับ ที บี นี่เท่ากันใช่ไหมฮะ อันนี้พอดี ที่คิดไว้มัน อยู่ในการเคลื่อนที่ที่มีแรงก็จะไปอยู่ใน วิชาไดนามิกแล้วถ้ามันมีแรงไอ้ความเร่งเข้ามานะแต่เราคิดแบบ ค่า A เป็นศูนย์ได้คิดตอนเริ่มนะฮะ ทิศทางลงกลุ่มของ A นะฮะหรือมวล A เนี่ย ก็แยก free body มีด้านซ้ายกับด้านขวาที่ ประกบกำแพงกับประกบกับวัตถุ B นะฮะ จะเห็นว่า F กับ F ตัวเนี้ย อ่ามันก็เป็น friction นะครับ ที เอ ที่ดึงขึ้นแล้วก็มี เอ็ม จี นะฮะ ไอคอนรูปแต่ ตัวนี้มันจะเอาออกไปไง ไม่ยอมออก พอดีไม่เคยใช้นะฮะ มันมีไอคอนขึ้นไอคำบรรยายขึ้นด้านล่างอ่ะอันนี้หลักๆก็ถ้าโจทย์ในของกวก็จะถามมีแรงที่กี่ตัวมากระทำนะครับ เราก็อธิบายว่ากลุ่ม A เนี่ยมีแรง อ่าสองด้านนะฮะก็คือ P กับ P นะสองตัวละ friction กับ friction ก็สี่ตัวละ แล้วก็มีแรงดึง T นะกับน้ำหนักก็กล่องด้านนี้หกตัว อันนี้มีแรงที่กระทำ มีแรงที่อ่า T B แล้วก็ friction ด้านเดียวนะครับมีน้ำหนักอันนี้ก็จะเหลือห้าตัวนะครับ แล้วก็ของรอกนะก็จะมี ตัวที่แรงกระทำดึงลงของเชือกนะ ไอตัวพินที่รับน้ำหนักนะอันนี้ก็สามตัวนะครับ อ่า อันนี้ก็ ผมว่าคำนวณตัวเลขลงไปนะ ว่าถ้ากรณีมันหยุดนิ่งแรงของแต่ละตัวเท่าไหร่นะ ก็ข้อสอบอัศนัยน่าจะคร่าวๆประมาณนี้ นะ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับระบบคานนะครับระบบคานก็จะเป็นอ่า ตัวที่เป็นคานยื่นออกมานะครับ แล้วก็ เราก็เรียนรู้จุดที่จุด A ตรงเนี้ย ว่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่าถ้าเป็นพินกรณีนี้มันก็จะมีแรงที่ตั้งฉากนะครับ ซึ่งอ่า มีค่าตั้งฉากกับผิวสัมผัสนะ แล้วก็เราก็แตกแรงว่าให้มาอยู่ในแกนของ x กับ y นะฮะอันนี้ทำแบบแตกแรงนะฮะ แล้วก็ตัวพินตัวนี้ก็มีแรงที่อยู่ในแกน x กับแกน y นะฮะ ก็ ขั้นตอนแรกก็คือ หา summation ของ โมเมนตัมรอบจุด B นะฮะเวลาหา summation เราก็พยายามหาจุดที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดที่หมุนแล้วก็สามารถที่จะทำให้ ตัว unknown บางตัวเนี่ยหายไปอย่าง unknown ก็คือตัวที่เรายังไม่รู้นะ F ของจุด B เนี่ยหายไปนะ เราก็เลยใช้จุด B เป็นจุดหมุนนะฮะเราก็สามารถที่จะหาแรงของ เอ็น เอ ได้นะ นะครับก็เขียนตามสมการนะ ตัวที่มุมสามสิบองศานะครับสามสิบองศาก็มุมนี้นะ เราก็รู้ว่าตรงข้ามก็มุมไซน์นะฮะ ชิดก็มุมคอสก็จะเป็น เอ็น เอ เอ็น บี สามสิบองศา ผม เคยเห็นเขาโปรแกรมขายไอ้ขยายเมาส์ให้มันกระพริบกระพริบนะ ผมไม่รู้ตัวโปรแกรมไหนเมาส์ผมก็เลยไม่เด่นขึ้นมาเท่าไหร่นะ ก็ จากผลรวมของโมเมนตัมก็คือเอาแรงเนี่ย คูณด้วย arm นะฮะ แรงตัวที่หนึ่ง เอ็น เอ นะฮะคูณด้วย arm ก็คือสามสิบนะ แรงตัวที่สองคือ เอ็น เอ cos สามสิบใช่ไหม arm ของมันก็คือระยะแปดเมตรบวกกับสี่เมตรนะครับ ก็จะเป็นสิบสองเมตรแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะแรงสี่ร้อย เค นิวตัน นะ คูณด้วยระยะของ arm arm ก็คือแขนของมันสี่เมตรนะครับ ผลรวมออกมาก็จะเราก็แก้ เอ็น เอ ออกมาได้นะฮะ อ่าพอแก้ เอ็น เอ ได้ปุ๊บก็มาตั้งสมการว่าผลรวมของ F ที่ B นะฮะ อ่า ผลรวมของแรงนะ อ่าเดี๋ยว อันนี้ผลรวมของแรงเท่ากับศูนย์นะครับ เราเราหาผลรวมที่จุดนี้นะ เราก็หา เอ็น เอ ไปทางไหน เอ็น เอ ไปทางขวาอันนี้เดี๋ยว ผมเขียนลูกศรผิดหรือเปล่าซับซับ อ่า อันนี้ผมสลับกันนิดนึงนะ ไปทางขวาเป็นบวกนะไปทางซ้ายเป็นลบ พอดี ทิศทางอ่าทิศทางของลูกศรมันสลับ x กับ y นะ ก็ เอฟ บี นะ เอฟ บี อยู่ค่าตรงนี้นะครับ ลบด้วยเพราะว่า อ่า อ๋อแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น y อ่า แก้ตรงนี้เป็น y ดีกว่าแล้วตรงนี้เป็น x นะฮะ พอดีมันอยู่ในระบบข่าวผมแก้ไม่ออกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปอยู่ใน เปิดด้วย PowerPoint ด้วยกันนะครับ กลับไปเปิดใน PowerPoint จะได้แก้ให้ดู อ่า กลับมานะฮะดินสอโอเค ตัวนี้ขวาง อ่าตัวนี้ที่ผมว่าผิดนะครับเพราะว่ามันแนวก็คือ ขึ้นลงเป็น y นะ แก้เป็น y แก้เป็น y เท่านั้นถูกหมดอันนี้แก้เป็น x นะ ก็วิธีการนี้ก็คือนะ ผลรวมของแกน y เนี่ย จะเท่ากับศูนย์คุณก็ดูแลมีแกน y อะไรมั่งนะครับมีตัวนี้หนึ่งตัวนะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ทิศทาง ทิศทางมันมีอ่า เรากำหนดให้เป็นบวกที่ขึ้นใช่ไหม ตัวไหนบวกมั่งนะครับ มีตัวนี้เป็นบวกนะครับ ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวกนะฮะ สมการ F B Y ลบ สี่ร้อย K บวก N A cos สามสิบโอเคนะครับก็แทนค่าแล้วก็ได้คำตอบนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง F B X นะฮะทิศทางให้เป็นบวกวิ่งไปทางขวามือ ก็มาดูแรงของอีกตัวตัวนี้นะ ถ้าสีปากกาผมเปลี่ยนได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง เมาส์ขวา เปลี่ยนสีปากกา เป็นสี เขียวนะครับโอเค อ่ะมาดู ตัวที่เป็นแนว x นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามี เป็นบวกทิศทางนี้นะ อันนี้ก็ เป็นบวกเพราะว่าวิ่งไปด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ F อยู่ในแกนนี้ เป็นบวก เพราะว่าเราเขียนรูปให้วิ่งไปขวามือนะ F B X บวก N A sin สามสิบนะครับ อ่า พอย้าย ผมตกเครื่องหมาย ลบตรงนี้ไปบ้างนะ อ่า บวกลบนี่มันมีความสำคัญนะถ้า ถ้าซีเรียสหน่อยมันก็คือ เป็นลบความหมายแรงมันฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้น F B X ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนที่เราสมมติฐานให้ไปด้านนี้นะ ผลจริงๆมันก็คือ แรงกระทำมันจะอยู่เป็นรูปนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นะ อ่า K นิวตัน นะครับ แต่ถ้า ตัวล่างเนี่ย มันก็คือคำตอบยี่สองแปดสามจุด ห้านะ ห้า K นิวตันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางขึ้นอันนี้ก็ จะเป็นทิศทางไปด้านซ้ายมือของจอภาพนะครับ โอเคผมให้ตัวอย่างสองข้อนะครับ คิดว่า เรื่องโครงถักเนี่ย อาจจะไม่ สอบตอนนี้นะ โครงถักมันอยู่ข้อสาม โครงถักมันก็จะเป็น โครงสร้างซึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะของโครงที่มาเชื่อมกันนะฮะ มันจะมีโครงบางตัวที่เขาเรียกอะไรไม่รับแรงเป็นศูนย์นะฮะ ก็มันก็จะมีเทคนิคการดูนะฮะ ก็ใช้ หลักการของคล้ายแบบเมื่อกี้เนี้ย summation ของ มวลนะโอ้โทษที ว่ามันเป็นปากกาได้อ่า โอเค อ่าก็ใช้หลักการหา summation ของโมเมนตัมอ่ะเท่ากับศูนย์นะฮะเราลองหาจุดใดจุดหนึ่งแต่อันนี้ไว้ มาสอบตอน มามาสอบตอน midterm เอ้ย final แล้วกันนะฮะเอา เรื่องสมดุลนะฮะ equilibrium นะพวก free body diagram พวกแตกแรงนะ พวก สาย cross tan นะ ไว้เดี๋ยว ว่างว่างๆเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเสริมเรื่อง dot product cross product ให้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้แก้ปัญหาได้เหมือนกันเพียงแต่ การแก้ปัญหา cross product กับ dot product มันจะเป็นรูปของการใช้เวกเตอร์นะ ที่เราใช้การแตกแรงนะครับ เพราะว่า กลศาสตร์เนี่ยเรา สามารถที่จะแก้ด้วยกราฟิกได้ ด้วยเวกเตอร์ก็ได้ด้วยแตกแรงได้นะฮะแต่เวกเตอร์มันก็จะใช้เรียนรู้ในอนาคตอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องพวก ของไหล พวก อะไร strength of material นะ หรือเอาโครงที่มีแรงหลายหลายแรงมาปนกันนะ อ่าตัวนี้อ่าตัว ไอตัวเวกเตอร์เนี่ยมันจะแก้ได้ง่ายนะ เพราะว่ามันมันเป็นระบบขึ้นมานะแต่ถ้าเป็นแตกแรงมีหนึ่งแรงขึ้นมาคุณ คุณต้องแตกเป็น x กับ y นะ ซึ่งถ้าไม่มีหลายแรงคุณต้องต้องแตก x กับ y หลายรอบนะครับ หลักๆก็เลยอ่า น่าจะเสริมเข้าไปนะฮะ แต่เวลาทำนะถ้าผมไม่บังคับวิธีการก็ทำได้หมดแหละ ง่ายสุดก็คือแตกแรงเหมือนเมื่อกี้นี้ที่กล่าวถึงนะครับ อ่า หลักๆผมมีแค่นี้นะครับพอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมเยอะเพราะว่า อ่า อยู่บ้านมีเครื่องคอมสามตัวคนใช้งานหมดนะ โน้ตบุ๊กผมก็ อะไรอ่ะมันเคยเคยมาออนไลน์สอนแล้วมันฟังก์ชันแล้ว เราใช้ไม่ได้เต็มที่นะครับ อ่ะวันนี้ผม พอแค่นี้ก่อนแล้วกันก็ได้ประมาณเกือบสามสิบนาทีนะครับ อ่าใครมีข้อสงสัยอะไรไหม ข้อสอบที่เป็นข้อสอบช้อย เนี่ยที่เหมือนของกวเนี่ย อ่าผมจะทำอยู่ในรูปของ Google Form Google Form พวกคุณคุ้นเคยกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่คุ้นเคยผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูแต่เป็นตัวอย่างของวิชาอื่น นะ Google Form ก็คือ อ่า เป็นลักษณะคล้ายนี่แหละแล้วก็มันก็ตอบเลยนะแต่ผมพยายามที่จะทำกราฟิกกับคำถามให้มันใกล้อย่างถ้ากราฟิกเรื่องหนึ่งมีห้าคำถามผมก็จะได้กราฟิกไปทุกข้อเพื่อที่เวลาคุณ อะไรดูแล้วไม่ต้อง เลื่อนจอภาพเยอะนะฮะ บางทีการออกแบบข้อสอบใน Google Form ต้องมีเทคนิคนิดหนึ่งแต่ผมเทคนิคก็คือพยายามให้กราฟิกกับ คำถามเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากที่สุดนะ บางทีกราฟิก รูปเดียวซ้ำซ้ำหลายจุด ก็เพราะเหตุผลนี้นะ โอเค
ก็
ก็แนวทางก็ คิดว่าไม่ยากอะไรนะครับเดี๋ยว ว่างๆผมจะหาโจทย์ง่ายๆแล้วทำไปเป็นโจทย์ในหนังสือนี่ผมว่ายากทุกเรื่องเลย นะ
<laughs>
ยากยากทุกเรื่องเพราะว่ามันทำให้คอม complex เข้าไว้นะของเราคงแตกแรงง่ายๆเหมือนกับ ผมมีข้อตัวอย่างง่ายๆของกวแล้วกัน อย่าง อันนี้ระบบพิมพ์ก็ยังพอจะยากอยู่ เนี่ยประมาณนี้แหละ หาแรงตึงของ A B อะไรพวกนี้
Tension
นะอันนี้น่าจะง่ายนะครับ อันนี้ก็จะถามว่าแรงตึงอันไหนมากกว่ากันนะครับ เราก็ดูนะ แตกสมการขึ้นมาดูนะครับ ผมอาจจะตั้งคำถามง่ายๆว่าถ้าไม่มีอ่า friction แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่างเรื่องบันไดเวลา โปะเข้าไว้นะ โปะกำแพงเอาไว้ถ้าไม่มี friction ผมว่าบันไดมันก็จะไหลนะเพราะว่า น้ำหนักที่กดมันมีน้ำหนักอีกด้านหนึ่งนะ ก็เหมือนกับคุณวาง วางล้อเลื่อนบนกำแพงเนี่ยมันก็จะไหลนะครับ โอเควันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนโอ้มีคนเข้ามาทีหลังนะ อ่าใครมีคำถามอะไรอีกไหมนะกวบางข้อก็ค่อนข้างจะ complex เหมือนกันนะ Complex ว้าว ครับผม ในไลน์ถามอะไรครับ อ่า ปกติเขาให้สามชั่วโมงใช่ไหม ปกติผมอ่ะส่วนใหญ่ผมจะให้สามวัน คุณไปทำเลยสามวัน นะ แล้วก็จะเอาแนวเดิมเปล่าวะไม่พอใจคะแนนคุณก็ทำใหม่เพราะผมก็เคย ทำเสร็จคุณรู้คะแนนได้เลยไง เอาแนวนั้นก็ได้นะแต่ก็สอบอัตนัยคงไม่ให้สามวันอ่ะอาจจะให้แค่ หนึ่งวันแล้วก็ส่งมาทาง อีเมลอ่าเพราะคุณส่งในไลน์เพื่อนก็ก๊อปปี้เอา นะ นะครับ โอเคผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ ว่างๆเดี๋ยวจะอัดคลิปไอ้ dot product กับ cross product ผมมีอยู่แล้วล่ะแต่มันเป็นภาษาอังกฤษก็เลย กลัวคุณจะสื่อสารไม่เข้าใจนะฮะไว้เดี๋ยว แปลเป็น ภาษาไทยพื้นๆให้นะครับ อ่า อย่างนั้นวันนี้ผม อ่าพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอ ปิดไอ้บันทึกก่อนเราจะได้ ไอ้คลิปเขาแล้วเสียเอ่อไม่ได้เสียไปลืมลืม record นะครับ ลืม record ทำให้ไม่มีคลิปในการสอนนะ พอไม่มีคลิปปุ๊บ ก็เลย ว่างๆเดี๋ยวจะ